สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนกันทำสาคูไส้ถั่วนะคะ ส่วนประกอบก็ง่ายๆเลย อย่างแรกเม็ดสาคูนะ น้ำตาลปี๊บ ถั่วลิสงคั่วให้หอมนะคะ แล้วก็เอามาปั่น ถ้าใครชอบละเอียดปั่นละเอียดได้เลยนะ หัวไชโป๊วันนี้เนี่ยใช้ไชโป๊เค็ม เพราะว่าหาไชโป๊หวานไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ไชโป๊หวานได้ก็จะดีกว่านะคะ ก็รสมันก็จะหวานๆนะ ไชโป๊เค็มเนี่ยถ้าเกิดได้มาแล้วอะค่ะ ก็ต้องเอามาล้างเกลือออกให้หมด เพราะว่ามันจะเค็มมาก เค็มเข้าไปในเนื้อ ก็ล้างแล้วก็บีบน้ำ ล้างหลายๆรอบนะคะ พอล้างเสร็จสะอาดเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เอาไปลวกน้ำร้อนก่อนนะ ก่อนเราเอามาใช้ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันสะอาดมาหรือเปล่านะคะ ก็ลวกน้ำร้อนทิ้งไปรอบนึง แล้วก็ทำให้แห้ง บีบน้ำออกให้แห้ง แล้วก็เอาไปปั่นได้เลยนะ ส่วนผสมก็มีง่ายๆแค่นี้นะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลย มาเริ่มผัดไส้กันเลยนะคะ ก็ใส่น้ำมันลงไปนะ ไม่ต้องเยอะมาก แล้วก็รอให้น้ำมันร้อน พอน้ำมันร้อนแล้วเนี่ย ใส่ไชโป๊ลงไปนะ แล้วก็เริ่มผัดเลย ตอนนี้เนี่ยไชโป๊เราก็หอมได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะ จริงๆอ่ะ เอาน้ำตาลปี๊บไปละลายก่อนนะคะ แต่อันนี้ก็ใส่ลงไปได้เลย แล้วก็เติมน้ำ ไฟอ่อนๆนะคะ รอให้น้ำตาลปี๊บละลายนะ ตอนนี้น้ำตาลปี๊บเราก็เริ่มละลายแล้วนะคะ ก็ค่อยๆผัดไปนะ เติมน้ำได้ไม่ต้องกลัวแฉะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องผัดต่อให้มันงวดนะ มันก็จะไม่แฉะแล้ว เคี่ยวสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ พอมันเริ่มแห้ง เอาถั่วลิสงที่เราปั่นเอาไว้ใส่ลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็ผัดได้ สูตรนี้เป็นสูตรที่แม่ทำให้กินตอนเด็กๆประจำเลยนะ อร่อยมาก วันนี้ก็เลยจะมาแบ่งสูตรที่แม่เคยทำให้กินนะคะ ตอนนี้ไส้ที่เราผัดไว้ก็เข้าที่ได้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หอมมาก สูตรนี้เนี่ยตอนแม่ทำให้กินตอนเด็กๆทีไรนะ อร่อยกินไม่หยุดเลย เดี๋ยวพอเราพักไส้ให้เย็นแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาปั้นตัวสาคูกันต่อนะ ก็สาคูนะคะ เราต้องเอามาล้างก่อนนะ ล้างเอาแป้งขาวๆออก ก็ใช้น้ำอุณหภูมิธรรมดาล้าง ได้เลยนะ รอบแรกก็กรองน้ำออก รอบสองนะคะ กรองออก รอบสามนะ แล้วก็ ให้สะเด็ดน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเอามานวด สาคูที่เราล้าง3รอบแล้วนะคะ เม็ดมันก็จะพองบานขึ้นมาละ ทีนี้เราก็เอามานวดนิดหน่อยพอไม่ต้องขยำจนแหลกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนเราไปนึ่งหรือต้มเนี่ย มันจะเละ ก็แค่นวดให้มันเข้ากันนิดหน่อยบีบๆเอา แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ พอปั้นได้ละ ปั้นสาคูนะคะ ก็เราก็หยิบตัวสาคูขึ้นมา มือเนี่ยแตะน้ำหน่อยก็ได้นะคะ มันจะได้ไม่ติดนะ แล้วก็ทำให้เป็นแบนๆ แล้วก็หยิบไส้ขึ้นมานะ ใส่ลงไปตรงกลาง แล้วก็ค่อยๆตะล่อมตัวสาคูเนี่ยขึ้นมาห่อให้มิดไส้เลยนะคะ แล้วก็จัดให้มันเป็นกลมๆนะ เรียบร้อย ก็จะได้แบบนี้ อีกลูกหนึ่งนะ ทำให้เป็นแบนๆก่อน แล้วก็หยิบไส้ขึ้นมาใส่ลงไปตรงกลาง แล้วก็ตะล่อม ให้สาคูขึ้นมาหุ้มไส้ให้มิด บีบๆหน่อยนะคะ มันจะได้ไม่แตกนะ ได้แล้ว ไม่ยากนะคะ ลองปั้นดู สาคูที่เราปั้นเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ เม็ดมันก็จะขนาดไล่ๆกันนะ เพราะว่าเวลาเราปั้นไส้ไว้ล่วงหน้าเนี่ย เราก็สามารถที่จะปั้นให้ตัวไส้เนี่ยมันมีขนาดเท่ากันได้นะ พอเรามาปั้นสาคูใส่เนี่ย ขนาดมันก็จะไล่ๆกัน มันก็จะสวย แล้วมันก็จะสุกพร้อมกันนะคะ วันนี้เนี่ยเราไม่นึ่งนะ เราจะไปต้ม ต้มได้เหมือนกันนะ ไม่จำเป็นต้องนึ่ง ต้มก็จะนิ่มด้วย แล้วเดี๋ยวไปต้มสาคูกันค่ะ วันนี้เราต้มนะคะ เราไม่นึ่งนะ ก็คือตั้งน้ำให้เดือด แต่ไม่ต้องเดือดพล่านนะ แล้วก็ใช้ไฟกลางนะคะ อย่าใช้ไฟแรงเพราะว่าเดี๋ยวสาคูจะแตก ก็หย่อนลงไปเลย ระหว่างต้มก็คน คนเบาๆนะคะ ไม่ต้องคนแรง แต่ว่าเพียงแค่คนว่าไม่ให้มันติดก้นหม้อแค่นั้นเอง ตอนนี้เนี่ยเราต้มสาคูไปได้ประมาณ 3 นาทีนะคะ ตัวสาคูเนี่ยก็จะเริ่มเปลี่ยนละ จะเริ่มเป็นแบบนี้มีเม็ดเม็ดใสๆขึ้นมา เราก็คนนะคะ คนไปเรื่อยๆ คนเบาๆนะ เดี๋ยวมันจะแตก แล้วก็น้ำเนี่ยต้องอย่าให้น้ำเดือดพล่าน ถ้าเดือดพล่านเนี่ยสาคูเราก็จะแตกนะคะ ใช้ไฟกลางก็ต้มไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าสาคูสุกแล้วเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงก็คือตัวสาคูเนี่ยจะลอยขึ้นมา อย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยก็ลอยขึ้นมาละ แต่ว่าพอลอยขึ้นมาแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งตักขึ้นนะคะ หลังจากลอยขึ้นมาเนี่ยก็ต้มต่ออีกประมาณ 2 นาทีนะ แต่ถ้าใครปั้นเม็ดใหญ่ก็นานกว่านั้นนิดนึงนะคะ ถ้าตอนเราห่อเนี่ยนะคะ เราห่อแป้งมิดไส้ไม่ให้ไส้มันแตกออกมาเนี่ย เวลาเราต้มสาคูเราก็จะไม่แตกนะ ตอนนี้สาคูเราสุกแล้วนะคะ ตักขึ้นได้แล้วนะ ก็ตักขึ้นใส่ภาชนะที่มีน้ำมันอยู่ มันจะได้ไม่ติดนะคะ วันนี้ใช้ถาดเลยนะ เห็นไหม สาคูที่เราต้มแล้วเนี่ยเราก็มาใส่ภาชนะที่เรามีน้ำมันเอาไว้นะคะ ก็คลุกแล้วสาคูเนี่ยก็จะไม่ติดกันนะคลุกน้ำมันก่อน แค่นี้เองง่ายๆ ถ้าเกิดว่าใครใช้น้ำมันที่เป็นน้ำมันกระเทียมเจียวก็จะหอมนะคะ สาคูไส้ถั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จานนี้โรยกระเทียมเจียวนะ แล้วก็ทานคู่กับผักชี แต่ถ้าเกิดว่าใครทานเจเนี่ยก็ใช้น้ำมันพืชธรรมดาไม่ต้องโรยกระเทียมนะคะ ก็ทานได้เพราะว่าไส้เนี่ยมันเป็นสูตรเจอยู่แล้วนะ ไม่มีเนื้อสัตว์ผสม ลองไปทำกันดูนะคะ สูตรนี้อร่อยจริงๆนะ แม่บอกมา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ